ต่ำต้อย อีกด้านหนึ่งเจ้าเพชร
พี่แผน
มาจันลำพึงน้องสาวโศกเศร้าเสียใจ
พี่คุณเป็นอะไร
ก็แปลกใจเหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้ทำไม บอกพี่มานะ เจ้าร้องไห้ทำไม
ผัวฉันนะสิ
ทำไม
เขาทิ้งฉันแล้ว
ทิ้งเจ้าแล้ว
เขามีคู่มันนะพี่
นี่มันผิดคำมั่นสัญญาอย่างนั้นเหรอ เอาเถอะน้อง ในเมื่อมันไม่รักเจ้า อย่างน้อยก็มีพี่คนหนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้างเจ้า ไปเถิดกลับบ้าน ที่ของเราคือที่บ้านลูกไป
เจ้าเพชรพาน้องสาวกลับบ้าน ปลอบอกปลอบใจท่านผู้ชมครับณบนหน้าผาอันสูงชัน เจ้าพันมาทำอะไรที่นี่ครับท่านผู้ชม
ไอ้พันเจ้าตัดสินใจ ขอเลือกความตายเป็นที่ตั้ง รักมาวุ่นวาย ไร้ ความหวังเพราะรักที่สร้าง มันสั้น ต้องมาระทมวอนยมทูต จงมา ช่วยหยุด วิญญาณ
ไปเถอะน้อง
ทุกคน
ไปเถอะไปกับพี่
ฉันลาก่อน
เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดอย่า
โอ้โห ช่วยไม่ทันครับ
แหม
ตายแล้ว ลุกก่อน มึงก็รีบโดดจังมึงก็รู้ว่าขากูไม่ดีอ่ะ หนู มาเร็วลูกนักประดาน้ำมา ตายแล้วตายแล้วอะไรเนี่ยอุ้ยนี่ มึง อย่าเพิ่งตาย
ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้รักษาก่อนแล้ว
ตื่นก่อน ตายแล้วโอ้ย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 กูต้องเจออะไรวะวันวันหนึ่งเนี่ย หนู ตื่นก่อน
คนไข้ไม่มีกระดูกเลย
ช่ วยด้วยเจ็บ
มาโอ้โหปั๊บ
คุณ
หนูทำไงดีอะทำไงเนี่ย
ฉันรู้แล้ว
ทำไงอะ
ต้องผายปอด
เฮ้ยไปไม่ได้หรอกไม่เคยเรียนสูตรนี้มา
เดี๋ยว ขอลูกเองขอลูกเอง
ขอลูก
เอา
คุณ
เอามา
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
คุณโอ้แย่แล้ว
เอาเร็วเอาไง
เลือดไหลแล้วโอ้ จะรอดไหมเนี่ยปีนี้โอ้ย
อะไรนะ
เตรียมโดนจ่อ
ครับครับหัวหน้าโอ้ยหัวหน้ากลัวเด็กโดนจอ
ชีวิตกู
ขอโทษครับหัวหน้าครับ
แต่ก็ไม่โดน เหนียวหนู
คุณ
หัวหนุ่ม
มึงมองไงกูเป็นหนูเนี่ย
เห็นหน้าเด็ก
ไอ้
เห็นหน้าเด็กพ่อหนุ่ม
ว่ายังไง
คุณ
เป็นอะไรจะฆ่าตัวตายทำไมนะฮะ
ทำไมชอบสักอะไรบ่อยอย่างเลย
สักอะไรไม่ได้
สักอะไรบ่อยอย่างเลยครูเลย
แหม แล้ว
เดี๋ยวสักอะไรนะฮะ
ไม่มีหรอกมันสักศึกอะไรล่ะ
ว่าแต่เขางานที่แล้ว
ชาวบ้าน
ไม่ต้องมาดู
ว่าแต่เขางานที่แล้วก็ฝ่ามือนะตัวเอง
มึงตัวใหญ่กว่ากูอีก
สักพม่าไง
นี่
ว่ายังไง
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
อะ
เมื่อกี้จะฆ่าตัวตายทำไมมันมีอะไรหนักใจขนาดนั้นล่ะฮะ
ชีวิตฉันเกิดมาบุญมีแต่กำบัง รู้ไหมว่า ชีวิตฉันเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยนอกจากหน้าตา
กูเหนื่อยแล้ว เริ่มคุย
ฟังก่อนสิ
ไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่ต่อ
ตัวฉันเนี่ยไปได้เมียอยู่คนหนึ่ง รักกันมากเลย แต่พ่อแม่เขาเนี่ยมันได้ละครเลย
ทำไม
ยังไงจ๊ะ
กีดกัน พ่อแม่เขาเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เลย
เออ พี่
แล้วก็ฮะ
เหมือนฉันเลย
โอ้ย
ล่อ
ใช่
อันไหนเล่าต่อเล่าต่อ
แล้วคือเขาก็มีคู่มั่นอยู่แล้วด้วย
โอ้ เหมือนฉันเป๊ะเลย
อีนี่ทำไมมันเหมือนกูหลายอย่างเลยวะ คู่มั่นของเมียฉันเนี่ย มันก็เป็นเจ้าอีกเมืองนึงเหมือนกัน เหมือนฉันเลย กูพูดให้ ยิบหายตั้งแต่หัวเรื่องถึงตอนนี้นี่สาระตรงไหนมีบ้างเนี่ย เอาละ ไม่มาตรฐานลิเกไทยอย่างพวกเราจะดำเนินงานกันต่อไป พวกฉันเอ้ยไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
เมียมึง
กูก็เคิมเลย
ของฉันเรา
เมียของฉันนะขู่มันชื่อไอ้ชาติแก้ว
เหมือนฉันเลย
เฮ้ย จะไปเหมือนได้ไงล่ะ
ก็ผัวฉันชื่อว่าฉัตรแก้ว
งั้นแสดงว่าคู่มันผัวเธอชื่อเพชรชมพูใช่ไหม
ใช่
เอาแล้ว
เอาละ คุณครูครับ
เอาไงดี
ผมว่านะ เราต้องไป พากเมียพากผัวของเราเนี่ยมาเป็นของตัวเราเอง
แล้วทำไงล่ะเขาเป็นเจ้าเลยเข้ามายังไง
แล้วก็ปลอมตัวเข้าไปสิ
นั่นน่ะสิ ปลอมตัว
ใช่
มันจะดีเหรอ
เออน่าฉันมีที่ปลอมตัวแกไปกับฉันเดี๋ยวแกไปเอาผัวแกคืนเดี๋ยวฉันไปเอาเมียฉันคืน
ไป
ตกลง
ไป
เอาไปด้วย
เจ้าพัน
ไปน้องไปปลอมตัว
เจ้าเพชรพร้อมด้วยลำพึง มาพบ